พอไปถึงวันแรกก็ศพก็เกลื่อนนะครับ ตามสนามบินลานบินต่างๆก็หน้าที่แรกเลยก็คือการเก็บศพ แล้วก็ตอนกลางคืนเราก็จะมีทีมนะฮะทีมผมจะมีผู้หญิงครึ่งหนึ่งผู้ชายครึ่งหนึ่งก็ผมจะเป็นคนเอเชียอยู่คนเดียวพอไปนอนโรงแรมโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ร้างเพราะว่าไฟไม่มีน้ำไม่มีเราก็นอนจะมีแบ่งแบ่งแยกกันสองฝั่งฝั่งหนึ่งผู้ชายฝั่งหนึ่งผู้หญิงแล้วก็เราจะมีโรงแรมโรงแรมข้างหลังแต่ว่ามันโดนท่อนซุงอะมันพังหมดเลยทั้งโรงแรม ครับสวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อนนท์นะครับชื่อจริงชื่อกัณวีร์ สืบแสงครับเป็นเลขาธิการพรรคเป็นธรรมตอนนี้ก็เป็นว่าที่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเป็นธรรมครับ ผมเคยทำงานอยู่ที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะครับก็ทำงานให้ความคุ้มครองระหว่างประเทศกับผู้ลี้ภัยและผู้พลัดถิ่นภายในประเทศ สองพันสิบสาม ตอนนั้นไปช่วย ผู้พลัดถิ่นภายในประเทศสถานการณ์ฉุกเฉินไต้ฝุ่นไหเจี้ยนตอนนั้นก็จะเราก็ลงไปในพื้นที่คนพลัดถิ่นภายในประเทศเนี่ยก็เป็นหลักล้านแล้วก็คนสูญเสียชีวิตก็เป็นหลักแสนเพราะว่าไต้ฝุ่นมันแรงแล้วก็ความพร้อมของประเทศฟิลิปปินส์ตอนนั้นจริงๆเขาเตรียมตัวนะครับเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นประเทศหมู่เกาะเหมือนกันแต่ว่าการเตรียมความพร้อมของเขาศักยภาพการเผชิญสถานการณ์อย่างนั้นน่ะมันไม่เพียงพอกับพายุลูกใหญ่ไต้ฝุ่นลูกใหญ่เขาก็ต้องส่งเขาก็เรียกร้องขอทางองค์การสหประชาชาติทุกอย่างนะครับเขาก็ร้องขอให้เข้ามาช่วยเหลือผมก็ถูกเรียกตัวไปวันแรกก็อีกสามวันก็ถึงที่ทัโคลบัน ไปถึงเสร็จปั๊บในพื้นที่ทัโคลบันตอนนั้นเรียบหน้ากลองไปเลยทุกอย่างพังทลายหมด เราก็อาหารการกินไม่มีน้ำก็ไม่มีนะครับต้องสามารถที่จะไปต้องต้องอยู่ให้ได้ครับต้องไปช่วยเหลือลงทะเบียนต่างๆกับผู้พลัดถิ่นภายในประเทศแล้วเราเนี่ยก็พยายามที่จะเอาพวก non food item ไปให้พวกเขาพอไปถึงวันแรกก็ศพก็เกลื่อนนะครับศพก็จะมีเกลื่อนตามตามสนามบินลานบินต่างๆก็หน้าที่แรกเลยก็คือการเก็บศพ แล้วก็ตอนกลางคืนเราก็จะมีทีมนะฮะทีมผมจะมีผู้หญิงครึ่งหนึ่งผู้ชายครึ่งหนึ่งก็ผมจะเป็นคนเอเชียอยู่คนเดียวคนขาวหมดพูดง่ายๆคนขาวมีคนเอเชียคนหนึ่ง พอไปนอนโรงแรมโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ร้างเพราะว่าไฟไม่มีน้ำไม่มี เราก็นอนจะมีแบ่งแบ่งแยกกันสองฝั่งฝั่งหนึ่งผู้ชายฝั่งหนึ่งผู้หญิงแล้วก็เราจะมีโรงแรมโรงแรมข้างหลังแต่ว่ามันโดนท่อนซุงอะมันพังหมดเลยทั้งโรงแรม เราก็นอนเราก็แบ่งกันผู้ชายนอนนี่เราก็นอนเรียงกันผู้หญิงก็นอนเรียงกันตกกลางคืนก็มีเสียงกรีดกรีดกราดของผู้หญิง เสียงกรีดตลอดเวลากรีดกรีด ก็เราก็พยายามอยากไปช่วยนะแต่เขาก็กรีดแป๊บเดียวแล้วเขาก็จบไปวันรุ่งขึ้นก็สองก็กรีดเหมือนเดิมกรีดครั้งนี้ น่าสนใจเพราะว่าเริ่มวิ่งกัน เราก็วิ่งไปดูเกิดอะไรขึ้นเขาบอกเอ้ยมีนู่นนี่นั่นเขาก็ไม่พูดอะไรแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงก็รวมตัวกันแล้วนอนที่เดียวกันแล้วก็ไม่เจออะไร ตื่นรุ่งเช้าเราก็ถามว่าเกิดอะไรเขาบอกว่ามี มี ผมกัณวีร์เนี่ย มานั่งอยู่ตอนตอนกลางคืนนั่งอยู่ที่ปลายเตียง มานั่งแอบดูผู้หญิงนอน อะไรเงี้ยเขาก็ทุกคนก็บอกแล้วทำไมต้องเป็นกัณวีร์เขาบอกว่าก็เป็นคนเอเชียอยู่คนเดียวหน้าตาอย่างเงี้ยดำๆอย่างเงี้ยนั่งอยู่ปลายเตียงผู้หญิงแล้วก็นั่งไปเรื่อยๆ ผมก็บอกไม่ใช่ยังไงก็ตามผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นวิตฐานขนาดนั้นที่จะไปนั่งดูผู้หญิงนอนอะไรเงี้ยเขาไม่เชื่อไม่เชื่อเสร็จคืนถัดมาเขาให้ผู้ชายสองคนมานอนกับผม แล้วบอกว่าถ้าไม่นั้นน่ะถ้าเป็นผมจริงเนี่ยมันก็ผมก็ต้องคืนนี้จะไม่มีอะไรเงี้ยแต่คืนนั้นโชคดีเป็นของผมแต่โชคร้ายเป็นของผู้หญิง คือตอนกลางคืนตรงคืนพลนอนกันสามคนห้องผมผู้หญิงกรี๊ดเหมือนเดิม วิ่งกันเหมือนเดิมคราวนี้ทุกคนรู้แล้วว่าไม่ใช่ผมไอ้พวกผู้ชายสองคนหันมามองหน้าบอกเอ้ยไม่ใช่กัณวีร์อ่ะกัณวีร์นอนอยู่ด้วยกันตอนเช้ามาท่านนั่นเองฮะเจ้าของโรงแรมที่เรานอนกันเนี่ยกลับมาพอกลับมาเสร็จปั๊บเราก็ถามเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเขาบอกอ๋อ ไม่ใช่อะไรหรอก คือ จริงๆแล้วอ่ะ เห็นโรงแรมข้างหลังไหมที่มันโดนพังทลายไปหมดเนี่ยโดนท่อนซุงอ่ะเจ้าของโรงแรมอ่ะเขาเป็นคนชอบผู้หญิงเขาเนี่ยเป็นคนตลอดเวลาเขาจะพาผู้หญิงมาที่โรงแรมเขาแล้วตอนเผอิญวันที่ไต้ฝุ่นเข้ามาเนี่ยท่อนซุงมันตีที่หัวเขาคอขาดแล้วมันนอนเนี่ยศพเขาอยู่ตรงนี้ หลังวันรุ่งขึ้นเราก็ย้ายไปโรงแรมอื่นไม่เอาแล้วก็ไม่เชื่อหรอกจริงๆก็ไม่อยากเชื่ออะไรที่ยังอยู่ตรงนั้นในความเชื่อของคนแต่นี่ดีที่ว่าคนที่เห็นก็คือคนคนแถบยุโรปซึ่งเขาเห็นเองด้วยตาเขาเอง ผีสุดานใต้เนี่ยก็คือ ตอนนั้นผมเป็นหัวหน้าสำนักงานเป็นหัวหน้าสำนักงานสำนักงานเล็กๆสำนักงานหนึ่งที่อยู่ที่รุมเบกที่เมืองที่รัฐของเลคเรียกว่า Lake State ที่นั่นเนี่ยเราก็ต้องทำพวกโครงการหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอ้ ทำแท้งน้ำทำอะไรต่างๆนาเนี่ยก็จะมีผู้รับเหมามายื่นใบประมูลแล้วก็ผู้รับเหมาที่ยื่นใบประมูลเนี่ยทาง ยู เอ็น ก็ต้องมีระบบใช่ไหมครับว่าจะต้องได้รับ quotation เนี่ยสามใบอะไรเงี้ยครับเราก็บอกให้ผู้รับเหมาที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยมายื่นใบประมูลสรุปก็ยื่นใบประมูลมาห้าคนหกคนเราก็เป็นจัดลำดับความสำคัญสามคนคนที่ได้เนี่ยก็เป็นคนชาวยูกันดันก็คือพอชาวยูกันดันมาเนี่ยตอนนั้นเวลานั้นคือปี สองพันสิบห้า ตอนนี้ผมไม่อยู่ สองพันสิบห้า กลับไปอยู่อีกครั้งหนึ่ง สองพันสิบห้า ที่กลับไปอยู่เนี่ย คือชาวสุดานใต้จะเป็นดิงกาที่นั้นเป็นกลุ่มเป็นเป็นเผ่าดิงกาเนี่ยเขาไม่ชอบคนต่างชาติแล้วเผอิญคนเนี้ยคนผู้รับเหมาคนนี้ได้รับบริษัทของเขาเนี่ยถูกได้รับการได้แกรนไปนะครับเขาต้องมาทำให้กับ ยู เอ็น เอช อาร์ ก็ได้เงินเยอะหลายๆคนก็เตือนเขาว่า อย่ามายื่นใบประมูลที่นี่เพราะที่นี่คือประเทศดิงกาประเทศดิงกาเนี่ยเขาไม่ชอบคนต่างด้าว ชาวต่างชาติเลยครับเขาก็ไม่เชื่อแล้วเขาก็ยังรับประมูลขับรถไปเรื่อยๆแล้วอีกครั้งหนึ่งเขาก็ยื่นใบประมูลอีกเขาก็ชนะอีกคราวนี้เขาก็เลยโดนหมายหมายหัวไว้ว่าต่อไประวังตัวนะถ้าออกไปข้างนอกจะต้องโดนฆ่าแน่นอน เขาก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์กันไปเรื่อยๆวันนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาที่หาผมตอนประมาณสี่โมงเย็น เพื่อเราจะมานั่งกินกันฉลองกันอะไรเงี้ยครับพอสี่โมงเย็นปั๊บเขาก็ไม่กลับมาหาผมห้าโมงก็ไม่กลับมาหกโมงไม่กลับมาทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มมีรปภที่ดูแลออฟฟิศผมเนี่ยเดินมากับเพื่อนเขาคนหนึ่งถือกระเป๋าเข้ามาบอกผมว่า เนี่ยกระเป๋าของของชื่อชื่อชื่อคนนี้ไซมอนเนี่ยเขาใช่ไหมผมก็บอกว่าใช่เขาบอกอ๋อขอโทษด้วยนะ เพื่อนอยู่ตายแล้วโดนยิง โดนยิงอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละเพราะว่าโดนใครก็ไม่รู้ยิงก็คือมันน่าจะเป็นเหตุผลตรงนั้นก็สองทุ่มพอผมเห็นแล้วโอ้ก็เศร้าใจนะก็คือเพื่อนเราเสียชีวิตแล้วก็ยังไม่ได้ทำโปรเจกต์อะไรเลยแล้วก็กระเป๋านั้นก็อยู่ในบ้านผมผมก็นอนตอนคืนนอน ด้วยความที่ไซมอนกับผมเนี่ยสนิทกันมาก คุยกันไปคุยกันมาไซมอนบอกจะมาหา คืนนั้นนะผมก็บอกแล้วนะไซมอนไม่ต้องมายังไงก็อย่ามาเลยผมเชื่อว่าคุณเน่ยเป็นคนดีอะไรเงี้ย คืนนั้นเขามาจริง เขามาแบบห้องผมเป็นคอนเทนเนอร์นะฮะเป็นตู้คอนเทนเนอร์อย่างเงี้ยก็อยู่ดีก็ผมก็เปิดไฟสลัวๆอย่างคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เบากว่านี้ ก็ไซมอนก็ยืนบึ้งขึ้นมาเนี่ยผมว่าไซมอนไปเถอะแล้วก็บอกเขาอย่างเงี้ยก็ปิดผมผ้าบอกไซมอนไป ยังไงก็ไม่ไปผมบอกรู้ว่าอยากเจอแต่ไม่ต้องมา ก็พอหลังเขาก็ไม่ไปผมก็เลยรีบไปเปิดไฟแล้วก็เขาก็หายไปเขาก็มาประมาณ สองสาม คืนอย่างเงี้ยผมก็เลยตอนหลังก็บอกว่าไซมอนขอเถอะนะ กลัวอย่ามาเจอเลยอะไรเงี้ยเขาก็ไปตอนหลังก็ไม่มีอะไร ก็อันนี้ที่ที่เห็นแบบจริงๆจริงๆแล้วแบบน่ากลัวน่ากลัวคือไซมอนนี่แหละ
ผีหรือคนน่ากลัวกัน
ผมว่าคนนะคุณพลอยเพราะผีเต็มที่ก็ได้แค่มาเราแค่เจอแต่ไม่ทำอะไรเราอยู่แล้วคนสามารถทำได้ คนความคิดของคนการกระทำของคนที่ออกมาจากความคิดต่างๆซึ่งความคิดที่มัน มันมันไม่ทำให้ความการพัฒนาการความเจริญเติบโตเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีการกระทำที่พยายามจะทำร้ายประชาชนทำร้ายคนอื่นๆเพราะฉะนั้นผมว่าคนน่ะน่ากลัวแต่เราต้องบริหารจัดการคนให้ได้ถ้าเรามีความสามารถในการบริหารจัดการคนได้เนี่ยจะดีเพราะว่าผมอาจจะใช้เวลาอยู่กับการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติมาเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยสงครามไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประหัตประหารต่างๆเรื่องทางด้านความขัดแย้งทางศาสนาความเชื่อแล้วก็กลุ่มก้อนทางด้านการเมืองด้วยเพราะเวลาผมเจอกลุ่มคนพวกนี้อันแรกที่ที่พยายามจะผมอยากจะบอกกับสังคมนะว่าการลี้ภัยการพลัดถิ่นที่แบบไม่ปกติอย่างนี้ วันมันไม่ได้ไกลตัวเราเลย สักวันหนึ่งเนี่ยถ้ามันเกิดกับเราถ้ามันเกิดกับพี่น้องเราถ้ามันเกิดกับญาติของพวกเราเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงหลายครั้งมีคนชอบพูดว่า ผู้ลี้ภัยที่คุณมีเนี่ย ทำไมคุณต้องช่วยเหลือผู้ลี้ภัยด้วยทำไมคุณช่วยเหลือชาวโรฮิงญาด้วย ทำไมคุณช่วยเหลือชาวอุยกูร์ด้วยคุณไม่เอารับกลับไปที่บ้านคุณบ้างล่ะผมเลยอยากจะบอกทุกคนว่า ขอให้มองมนุษย์เป็นมนุษย์ ขอให้มองว่ามนุษย์เนี่ยมีศักดิ์ศรีเรามีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อยู่เราจะไม่ด้อยค่าคนอื่นไม่ว่าถ้าหากเราเกิดอยู่ใน ไปไปจุดยืนอย่างเดียวเขาเนี่ยไปอยู่สถานการณ์เดียวเขาแล้วยังมีคนไปทับถมเขาเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงเวลามองแล้วผมอยากจะมองเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนให้กลุ่มคนแต่ละกลุ่มมากกว่าว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจะแก้ไขยังไงอย่างชาวอุยกูร์ที่อยู่เก้าปีมาแล้วผมมองไปถึงการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนโดยการที่ให้เขาสามารถ มาผสมผสมผสานการใช้ชีวิตของเขาอยู่ในประเทศไทยดีกว่าจะจับเขาไปอยู่ในห้องขังห้องกัก ห้องกักตรงนั้นก็เป็นภาษีประชาชนอย่างนี้เราก็ยังเสียภาษีเอาภาษีประชาชนของประเทศไทยเนี่ยไปให้กับชนต่างชาติอยู่ถ้าเราเขาออกมานอกห้องกักให้เขามาทำงานให้เขามาใช้ศักยภาพของเขาพัฒนาร่วมกับประเทศไทยเสียภาษีให้กับประเทศไทยเขาสามารถสอนหนังสือสอน classical Turk ผมไปหลายที่ว่าพี่น้องชาวอุยกูร์เนี่ยภาษาเขาสละสลวยมากๆ classical Turk ที่มันไม่ไม่ค่อยมีแล้วนอกจากอุยกูร์อย่างเดียวเอาภาษาเหล่านี้มาเปิดโรงเรียนสอนยังได้เลยภาษาอันเนี้ยอย่างเงี้ยแล้วเราสามารถดึงคนที่มีรากฐานภาษาอย่างเดียวกันแล้วให้มาเรียนหนังสือที่เมืองไทยเขาก็รู้สึกดีว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เขาได้สอนหนังสือเขาได้ได้มีเงินเขาได้เอาเงินของเขามาเสียภาษีกับประเทศไทยเขาจะมีความรักประเทศไทยมากขึ้นมองให้ง่ายมองมองให้เป็นมองให้กว้างอย่าไปใช้มุมมองทางด้านความมั่นคงอย่างเดียวของกับการมองของ irregular migration ตรงนี้ครับ คือทุกครั้งที่ผมไปเสนอให้กับทางกรรมาธิการต่างๆได้รับการยอมรับ เพียงแต่ว่าไม่มี action ต่างๆคือไม่มีใครทำอะไรต่อเนื่องจากจากที่ผมเสนอเพราะฉะนั้นผมเลยกระโดดเข้ามาเป็นนักการเมืองเพราะผมทราบดีว่าถ้าผมสามารถมีพื้นที่ในสภานิติบัญญัติผมจะ พัฒนาและผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสามเรื่องนี้สิทธิมนุษยชนมนุษยธรรมและการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วมันจะช่วยให้ระบอบประชาธิปไตยของเรางอกงามได้ในประเทศนี้เพราะว่าประเทศไทยระบอบประชาธิปไตยมีในประเทศไทยเก้าสิบเอ็ดปี แต่ว่ามันยังงอนแง่นมันยังไม่ตอนนี้คือรัฐประหารทหารยังออกมาทำการรัฐประหารได้ตลอดเวลา ทำไมถึงอนุญาตทำไมคนไทยถึงอนุญาตหลายครั้งผมเห็นบางครั้ง หลายครั้งถ้าคนประชาชนดีใจที่ทหารออกมาปฏิวัติอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเออประเทศไทยเราถึงวิกฤตจริงๆนะถึงแม้ว่าระบอบมันจะแย่เลวทรามขนาดไหนในเมื่อกฎกติกาของประเทศไทยเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทำไมเราไม่เล่นตามกฎระเบียบอันนี้ถ้าคุณไม่ชอบกฎระเบียบอันนี้คุณก็มีหลักการหลายๆหลักการไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวยุบสภาหรือทำตามไปตามกระบวนการ ผมก็เลยเห็นว่าหลักการมนุษยธรรมนี้ถ้าเราสามารถเอามาใช้ได้จริงๆเนี่ยมันจะทำให้ประเทศไทยเรามันเดินหน้าได้ แล้วมันเดินได้จริงๆแล้วก็ตอนนี้คืออยากให้ประชาชนทุกคนเห็นว่า เราต้องมาเล่นตามหลักนะฮะคืออย่าไปเล่นอะไรที่มันอยู่นอกหลักนอกกฎเกณฑ์ต่างๆนานาตอนนี้ที่เราเห็นว่ายังเลือกตั้งยังเลือกกันอยู่ทำไมถึงไม่เกิดขึ้นทำไมไม่เอาไปตามครรลองคองธรรมตามกฎระเบียบต่างๆอันนี้ก็เป็นติ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเพราะประเทศไทยเราถูกฝังอย่างลากลึกมานานในเรื่องที่ไม่ยอมทำงานไม่ยอมปฏิบัติตามกฎกติกา เรามีกฎกติกาอยู่แต่เราไม่ชอบทำตามกฎกติกาถ้าเราทำตามกฎกติกาได้ถ้าทุกคนยอมรับในกฎกติกานี้มันจะเป็นแบบแผนและมันจะทำให้คนเราให้ระบอบการเมืองไทยเดินหน้าต่อไปได้ แต่ ต้องใช้เวลาครับผมยังเชื่อมั่นว่าทำได้แต่ต้องใช้เวลาและต้องใช้คนที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจทำจริงๆ
สำนักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.